มีหลักธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝาก กัลยาณมิตรผู้ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ ไปปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมเพื่อการถ่ายถอนสิ่งที่เรียกว่าอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกาย ออกมาจากใจ ตอนนี้สิ่งที่จะนำเสนอ นะ พวกเราคงจะได้รู้เคยได้ยิน คำคำนี้มานานแล้ว นะคำว่ากัมมุนา วัตติโลโก นะ แปลเป็นภาษาไทยคือสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ตอนนี้ปัญหาคือว่า เป็นไปตามกรรม เป็นอย่างไร อะไรคือสัตว์โลกทั้งหลาย ตอนนี้สัตว์โลกทั้งหลายก็คือก็คือสัตว์ที่ยังตกอยู่ภายใต้ นะอวิชชา ภายใต้ตัณหา ตราบใดที่ยังมีอวิชชามีตัณหาเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์โลก ทั้งนั้น นะ ยกเว้น ผู้หลุดพ้นแล้วนะ จากกิเลสตัณหาแล้วนั่นนะ ไม่จัดว่าเป็น สัตว์โลกละเป็นผู้พ้นโลกไปละ นอกนั้นลงมาเนี่ย ล้วนเป็นสัตว์โลกทั้งหลายทั้งนั้น แต่จะเป็นสัตว์โลกประเภท กิเลสตัณหาหนาแน่น หรือว่ากิเลสตัณหาเบาบางนั่นอีกประเด็นหนึ่ง นะ ตอนนี้ประเด็นที่จะคุยกันก็คือคำว่า สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม นะ เป็นไปตามกรรมเป็นยังไง นะ กรรม นะ จึงแบ่งออกเป็นสองชนิด นะก็คือสิ่งที่เรียกว่ากรรมเก่า แล้วก็กรรมใหม่ เพราะนั้นสัตว์โลกทั้งหลายต้องเป็นไปตามสองกรรมนี้ ก็คือกรรมเก่าแล้วก็กรรมใหม่ นะ กรรมเก่าคืออะไร กรรมเก่าไม่ใช่ว่ากรรมที่ได้กระทำแล้วเนี่ย ล่วงไปเป็นเวลานานๆเรียกว่ากรรมเก่า อันนั้นไม่ใช่กรรมเก่า กรรมเก่าพระศาสดาตรัสว่า เรากล่าวว่ากายนี้คือกรรมเก่า นั่นแสดงว่ารูปกายที่เราได้ถือกำเนิดเกิดมาเนี่ย อาจจะเป็นคนพิกงพิการ รูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณผ่องใสหรือผิวพรรณหยาบกร้าน สมองดีสมองเลิศหรือสมอง เชื่องช้า อะไรก็ตามนี่ถือว่าเป็นวิบากของกรรมเก่าทั้งสิ้น นะเพราะนั้นกรรมเก่านี่ก็คือกายนี้แหละ นะ ก็เป็นไปตามกรรม เป็นไปตามเศษของกรรมผลของกรรมที่ หลังจากได้ไปรับวิบากมาแล้วมันยังคงเหลืออยู่มันก็จะส่งผลไว้ที่กายนี้ นะส่งผลไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยกรรมเก่าเป็นไปตามกรรมเก่า ทีนี้สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมใหม่ คืออะไรกรรมใหม่คือคือคือการกระทำในปัจจุบัน ขณะนั้น นะอันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง เพราะนั้นเมื่อกระทำกรรมไปตามตาหูจมูกลิ้นกายใจ ผลของการกระทำนั่นแหละเขาเรียกว่ากรรมใหม่ เป็นผลของกรรมใหม่ เราก็ต้องรับผลแห่งการกระทำนั้น นะ เนี่ยดังนั้นสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ก็ด้วยสองประการนี้ก็คือเป็นไปตามกรรมเก่าซึ่งเราเลี่ยงไม่ได้ กรรมเก่านี่เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้มีหน้าที่รับอย่างเดียว นะส่วนกรรมใหม่นี่เรามีหน้าที่เลี่ยง นะ กรรมใด นะที่เป็น อกุศลกรรม ก็อย่ากระทำ ส่วนกรรมใดที่เป็นกุศลกรรม ให้ทำ นะเพราะฉะนั้นเลี่ยงสิ่งที่เป็น อกุศล ให้ทำสิ่งที่เป็น กุศล นะ นี่แหละ จึงจะเป็นไปตามคำว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลาย ต้องเป็นไปตามกรรม นะ ด้วยความหมายอย่างนี้นะ ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะถ้าที่สำคัญให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ